สวัสดีครับ พบกับผม iix Frank Gaming Heller นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า The Christmas Incident นะครับ Incident นะครับ เป็นเกมแนวการสำรวจการค้นหาชนิดใดๆในตามบ้านนะครับ เนาะ หวังว่าพวกคุณอาจจะมีคอมกันบ้างหรือโน้ตบุ๊กกันบ้างเนาะ รีบซื้อก็พอแล้ว โอเค เกมรายละเอียดนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่ตามหากระเพราก็พอละ หรือปริศนาแปลกๆก็เช่นกันเนาะ โอเค เพื่อไม่ทำการเสียเวลาเริ่มกันเลย แบบนั้น อันนี้ก็เป็นที่หันเมาส์แนะนำปรับไปที่ เจ็ดสิบห้าก็พอ แปดสิบ โอเค Let's play โอ้โห อย่างแรก แหลกครับ แต่มันจะแหลกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นอย่างเงี้ยแหละครับท่านผู้ชม มันแหลกครับ มัน มันอย่างเงี้ยแหละครับ โอเค เจออะไรเอ่ย ไฟฉายครับ กดตัว E โอเค แต่มันแหลกนิดนึงนะครับ ไม่ ไม่ มันไม่ได้เป็นเกี่ยวที่วิดีโอนะ วิดีโอผมปรับไป หกสิบ เฟรมนะครับ มัน มันไปอยู่ที่เกมนะครับ เนี่ย มันลื่นอยู่ วิดีโออาจจะลื่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า refresh rate ประมาณ หกสิบ เฟรมนะครับ โอเค บ้านหลังนี้ บ้านมีแต่เจอวันคริสต์มาสนะครับ มีแต่ลูกกวาดนะครับ และอันนี้ลูกกวาด อันนี้ของขวัญ ของขวัญทั้งนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้ากันเลย กดตัว E มา เดี๋ยวจัดไปให้เสียตามเวลา โอเค โห ยังแหลก แต่มันลื่นอยู่นะ อืม ในห้องนี้มัน ห้องไหนไม่รู้อะ กดตัว เอ ฮัลโหลครับ ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมครับ อยู่ไหมเนี่ย อืม ดูเหมือนมาไม่มีใครอยู่ มีแต่ได้ยินเสียง ห้องน้ำไม่มี ห้องน้ำไม่มีอะไร แล้วจำได้ว่ามันเป็นห้องไหน สังงงเลย อืม ต้นคริสต์มาส โอเค โอเค แล้ว ไม่มีห้องอะไรเลย แต่ได้ยินเสียงใครไม่รู้ ไป ตัวลิฟต์ โอเค แหลกจริงๆ โอเค มันก็ไม่มีอะไร โอเค ไปห้องดูห้องสิ ห้องรอบๆก็ได้ อันนี้ห้องเตียง ไม่มีอะไร ไป เก้าอี้ เอาล็อก ยังยังยังไม่มีกุญแจนะครับ เราไปหากุญแจนะครับ มันอยู่แถวไหน อืม กุญแจแล้วครับ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ฮัลโหล กุญแจอยู่ไหนเนี่ย อืม ดูเหมือนว่าไม่ได้อยู่แถวนี้ มันอยู่อีกห้องหนึ่ง อืม เจอละ เก็บครับ perfect โอ้โห สื่อกล้วยจริงๆ จากนั้นเก็บกุญแจเสร็จแล้วนะครับ ไปหาตรงประตูที่มันโดนล็อกอยู่นะครับ ดูซิในห้องอะไรเอ่ย เดี๋ยวกู อืม โอ้ นี่อะไรเนี่ย วะ โอ้โห มันมีแต่อะไรไม่รู้เนี่ย อุ้ย ตายแล้ว โห อุปกรณ์ โอ้โห มีแต่ฆ่าฆาตกรทั้งนั้น โอ้ ตาย ฮัลโหลครับ อุ้ย โอ้โห โห หน้าต่อหน้าต่อตา เฮ้ย ซานต้า ซานต้าตัวปลอมใช่ไหม ที่ฆาตกรแบบนี้อ่ะ ฮะ ขอถามหน่อยสิ เจ้า คือมาแอบในแคสในห้องนี้ใช่ไหม ถ้าสังเกตได้ คือเห็นศพเต็มๆ มีเลือดไว้ และที่มีล็อก อ่า ล็อกเก้าอี้ ล็อกมือ ล็อกอะไรขาเนี่ย คือทำลายสมอง แล้วก็มีให้ฟันคอขาดด้วย แล้วก็ผูกคอตาย มีอย่างนี้ก็ด้วยเหรอ โอเค ได้ เดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจได้ฟรีๆนะครับ ถ้าหวังว่า ไม่มีแม้แต่อะไรทั้งนั้นนะครับ ถ้าผมจับได้ ไม่กระแสนะครับ ฮะ เออ เอ๊ะ เฮ้ย อยู่ดีๆก็วับ โอเค โอเค เอ้ย ไม่ใช่ห้องนี้ เฮ้ย มันวาร์ป เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องนี้ คิดไปไกล ลูกวัด ลูกวัดเหรอเนี่ย โห ยังแรก อืม ดูเงียบนะ
Later.
เอ๊ะ อุ้ย เออ what the ของขวัญ โอ้โห ตาย มีของขวัญ
何？
ใครเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีๆ มาเคาะ ก๊อกก๊อก ใครครับ โอ้โห เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ โอเค ใคร รู้นะ ใครเคาะ ไม่ใช่ รู้นะ ไม่มีใครแล้ว จะมาเคาะทำไม โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย อืม มีตามกระแสทาง ไม่รู้ว่าทางไหนหลงแล้วด้วย อุ้ย โอ้ โห อะไรเนี่ย What What's that note ไม่ใช่ อืม ถ้าจะรู้ไหมเนี่ยทางไหน ทางไหน อืม เดี๋ยวนี้ก็ไม่มี เอจำได้ว่าแถวไหนที่มีทาง ไม่ใช่ ฝั่งนี้เปล่า ไม่ใช่ หลงทางละ ฝั่งไหน นั่นนี่รอยเลือดอะไรเนี่ย งง อืม ธรรมชาติ มีทางสองแยกก็งงอยู่เลย มีแต่ตัน เยี่ยม เออเยี่ยม โอ้ตายแล้ว มีแต่ทางอะไรก็ไม่รู้ เออ แล้วรอยเลือดอะไรเนี่ย โอเค โอเค ยอม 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 โอเค พี่ เอ้า นี่ก็กลับมาเดิม นั่นไหนแล้วเนี่ย เอ้ย อือหือ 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 อืม นี่เสียงกระซิบหรืออะไร มาแบบงง ไม่มี โอเค เสียงกระซิบ ตัน เสียงกระซิบใช่ไหมเนี่ย เราดูรอบๆก่อน ไม่ใช่ นี่เป็นวนกลับวนเดิม เอ่อ รอยเลือดใช่ไหม อืม อะไร นั่น โอ้โห รอยเลือดหรืออะไร เออ อืม อุ้ย เปิดประตูมาโผล่เลย Thank you from heading โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย